สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดจุดธูปลาวพัฒนานะคะทุกคนค่ะ จุดธูปลาวพัฒนาคืนนี้นะคะเอาเลขธูปมาฝากกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเราปังวันจันทร์นะคะเป็นแมตช์ล้างตาชดเชยรัฐบาลไทยเออแล้วก็มาว่ากันที่ลาวพัฒนาด้วยนะคะทุกคนค่ะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดดวงนะคะ หนึ่งพันสามร้อย คนดูนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ ใครอยากได้ลาวใบเต็มนะลงแล้วนะ ขนมลาวนะคะฝั่งโขงของเรานะคะทุกคนค่ะใครชอบตามนะ ใครชอบก็ตามนะคะ เออ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะมาจุดธูปฝั่งโขงให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูจุดธูปฝั่งโขงก่อน นี่ ฝั่งโขง ฝั่งโขงนะคะฝั่งโขงวันนี้ชอบศูนย์นะคะ เออฝั่งโขงเราชอบศูนย์ ฝั่งโขงเราชอบศูนย์นะคะทุกคน ฝากกดติดตามหน่อยทุกคนค่ะ แฟนเพจฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนนะคะ ปังๆนะคะปังแน่นอนวันนี้ อุ้ยเล็กอุ้ยสองนะเนี่ย สองแล้วมาแล้วนะทุกคน สองแล้วมาอีกแล้วนะนะ สองจวดๆเลยเนาะสองเนาะ สองอะไรเนาะจ้าสองอะไรเนาะ <laughs> ตัวเก่าบ่เนาะ จะเป็นไปอะไรไม่ได้เลยต้องเป็นตัวเก่านะฮะฝากกดติดตามด้วยทุกคน ที่รักจ๋าฝากกดติดตามหน่อย นะคะ สองสามอีหลีบ่เนาะ อย่าบอกอย่าว่าสองสามมาเตะดากฉัน <laughs> สองสามเมื่อวานไม่มาจะมาเตะดากฉันวันนี้นะคะอย่าว่าเด้อ <laughs> อย่าว่าเด้อจะมาเตะดากฉันไม่ได้นะจ๊ะ ห้วย ทำไมงามแท้ล่ะ ทำไมงามแท้ล่ะ อย่าว่าเด้สองสองสามจะมาเตะดากฉันไม่ได้นะคะอย่าว่าเด้จ้า <laughs> อุ้ยสองสามอีหลีด้วยนะ มีใครใจดีจะกดติดตามเขาไหมอ่ะ ฮะมีใครใจดีจะกดติดตามเขาไหม ฝั่งโขงถูกต้องค่ะ พี่จะพาน้องลองโค้งไปเที่ยว เวียงจันทร์ <laughs> เออนะคะร้องไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วนะคะติดตามแล้วขอบคุณมากๆเลย พี่จะพาน้องลองโขงไปเที่ยวเวียงจันทร์ นะคะ ถูกต้องนะคะ ตำลาวแซ่บนัวกว่าตำไทยนะคะ เพราะตำไทยจะไม่ใส่ปลาร้า <laughs> ป้าอย่าว่าเดี๋ยวมาเตะดากฉันฉันไม่ยอมนะจ๊ะ อย่าว่าทุกคน ธูปวันนี้มันจะเป็นธูปของขนมไทยหรือเปล่าเนี่ยมันจะมาเตะดากฉันหรือเปล่า ย่อวายกลมนะคะ เออ ปื๊ดทุกคนค่ะ จะให้ดูแบบว่า ผ่านๆนะ ป้าสองสามอย่าว่ามาเตะดากฉันนะฉันบ่ยอมนะอย่ามาเตะดากฉันนะ <laughs> อย่ามาเตะดากฉันนะสองสามนะยี่สิบสามอย่ามาเตะดากฉันนะฉันไม่ยอมนะ เฮ้อ ทำการทำงานด้วยนะอย่าสแตกแล้วนอนนะคะ <laughs> อย่าว่ามากดอ่าว่าอันนี้ ตัวที่สามนี่ไม่ทันใจขอยัดเผาเลยนะคะ วันนี้วันพระด้วยนะ เร็วๆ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 ทุกคนค่ะ เลขทูปสวยมาก อากาศมันจืนฝนตกด้วยนะคะเออโขดหินหินเนี่ยนะคะหินเนี่ยจากจันทบุรีนะ เป็นหินมงคล มาทำอ่างปงอ่างปู่ให้ กดติดตามเลยที่รัก มันมัน มันชื้นไงนึกออกปะ นี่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  สองสองอะไรอ่ะ สองสาม เร็วๆ สองสามอะไรอ่ะ สองสามอะไรอ่ะทุกคน ทูบชื้นทุกคนค่ะต้องขอประทานอภัยนะคะ วันนี้เราจะใช้ความ advance สักนิดนึง สองสามสองสามสองสามเจ็ดทุกคน สองสามเจ็ด อย่าว่าเด้ ทูบสองสามเจ็ด ทูบชื้นทูบทูบชื้นโทษทีฝนตกหนักมากทุกคนค่ะ อยากจะเห็นตัวที่สามเร็วๆ หรือจะให้แค่สองสามถูกไหม หรือจะให้แค่สองสาม เออจริงๆให้แค่สองสามอีหลี ให้แค่สองสามอีหลีเด้ สี่พันคนดูไว้สองสามหก สองสามหกปะ น่ากลัวจะออกแน่เลยป่ะท่าน สองสามหกทุกคน สองสามหก โอเคโอเค โอเคนะทุกคนเราได้เห็นกันแล้วนะว่าเป็นสองสามหกนะคะ สองสามหกสองสี่แปดนะคะเออ <laughs> ท่องสูตรคูณไปเลยนะคะ อ่ะโอเคทุกคนทุกคน เจ็ดนะคะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะวันนี้นะสวัสดีค่ะ